อะไรนะคะพี่
แอปเนี่ยมันจะเน้นภาษาให้
เขาให้แก๊ปเรียนภาษาจีนใช่ไหมคะ
เขาอยากให้เรียนภาษาจีนตรงไปแปลว่าอะไรครับ
ฉีโจ
จื้อจุ
นี่คือเทคนิคเลยนะอ่ะเขียนเลยฉี ไปเขียวแล้วค่ะ
มันมีสิบแล้วจื้อโจ
อ่ะมามาเดี๋ยวหนูเขียนให้ ฉือโจ
จื้อโจ
ฉือโจแปลว่าอะไร
เลี้ยวซ้าย
ไม่ใช่ ตรงไป
จื้อโจนี่ตรงไป
อ่า
โย่จวน
โย่จวนคือ
เลี้ยวขวา
เออเก่งมาก เลี้ยวซ้ายอะไร
โจจวน
เนี่ย เก่งนะเนี่ย
โจจวน
โจจวน เลี้ยวซ้าย ตรงไปภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ
จื้อโจ
เลี้ยวขวาภาษาจีนพูดว่า
โย่จวน
อ่า เลี้ยวซ้ายภาษาจีนพูดว่า
โจจวน
ถามว่าคุณไปไหน นี่
นี่
ชื่อ
你
หนา
你去哪
หลี่
里？
พูดยาวๆ
你去哪里？
เออ พูดชัดมากเนี่ยไป
อ่ะไปละ
ลูกค้าเปิดประตูขึ้นรถมาพูดว่า
อ่า你好
แล้วก็
你去哪里？